เกิดมาก็บ่อดบ่อยากบ่ยากบ่จนบ่ขัดสนคนแค้นในแม่เอ้ยพ่อเอ้ยอานิสงส์ผลทานบ่ได้ตกเหียเสียหายฝังอยู่ในใจตลอดเวลา
โอ้โหนักเรียนป .หกวันนี้นะ
บ่ได้หดบ่ได้หายบ่ได้เหือดบ่ได้แห้งไปไสฝังอยู่ในใจเสมอ เกิดมาก็สิบ่อดบ่อยากบ่ยากบ่จนบ่ขัดสนคนแค้นไหนแม่เอ้ย เอออานิสงส์ทานน่ะบ่แม่นว่าอัน ทานบ่ได้ส่งผลก็สิเหือดสิหายไปเด้แม่เอ้ยพ่อเอ้ย ยกจิตยกใจอนุปุพพิคาถา เบื้องต้นสาธยายอานิสงส์ทานให้ฟัง เกิดมาก็บ่อดบ่อยากบ่ยากบ่จนบ่ขัดสนคนแค้นในแม่เอ้ยพ่อเอ้ยอานิสงส์ผลทานบ่ได้ตกเหียเสียหายฝังอยู่ในใจตลอดเวลา บ่ได้หดบ่ได้หายบ่ได้เหือดบ่ได้แห้งไปไสฝังอยู่ในใจเสมอเกิดมาก็สิบ่อดบ่อยากบ่ยากบ่จนบ่ขัดสนคนแค้นไหนแม่เอ้ย เอออานิสงส์ทานน่ะบ่แม่นว่าอัน ทานบ่ได้ส่งผลก็สิเหือดสิหายไปเด้แม่เอ้ยพ่อเอ้ย ความหมายอานิสงส์ทานน่ะพวกก็คอยก่อร่างสร้างตัวฝังอยู่ในใจเฮานั่นล่ะติดสอยห้อยตามดวงจิตดวงใจไปทุกภพทุกชาติทุกหนทุกแห่ง อานิสงส์ทาน อ่าอ่าเมื่อเขาเกิดความรื่นเริงบันเทิงเบิกบานในอานิสงส์ทานที่เขาได้กระทำบำเพ็ญแล้ว เออเขาตกลงปรงใจรื่นเริงบันเทิงเบิกบานแล้วก็มีโอกาสมีเวลาก็คอร์สปฏิบัติธรรมก็จะจัดคอร์สเก้าวันไปนี่เด้อยังบ่ไปจักมื้อสองมื้อสามมื้อก็ยังใคร เออเพื่อเปลี่ยนแปลงได้ว่าไปอยู่วัดอ่าเพื่อได้พากภพออกจากภพจากชาติเออจากบ้านจากเฮือนจากเคหสถานสถานบ้านช่องคนเฮาก่อนที่สิตายเป็นหยังมันจังบ่อยากตายมันจักบ่จักบ่อนไป บ่อยากตายบ่อยากออกจากร่างเมื่อบ่ตายอ่าเมื่อสิตายแล้ว อันบ่อยากตายมันเลยออกจากร่างยากตายแล้วก็ยังคืนอยู่จักให้กูไปไสดอกชีวิตหลังตายก็ได้กูบ่รู้จักกูบ่จักบ่อนไปมึงเพิ่นจะมารับเพราะกะละมืดอื้อคืออยู่เออมีแต่หอกมีแต่หลาวมีแต่สรรพสัตว์อ่า นำมากัดมากินนำมาทึ่งมาแทงว่าซั่นเด้อ่าอ่าเฮาก็ออกไปเบิ่งออกไปรักษาศีลจักมื้อสองมื้อเพื่อได้รู้จักว่าอ่าพากกายออกจากเคหสถานบ้านช่องพากกายออกจากสิ่งที่เจ้าของจองจำจักมื้อสองมื้อเอ่อได้ไปเห็นวัดว่าศาสนาเพิ่นปฏิบัติตัวจังได๋เรียกว่าเตรียมตัวตายเรียกว่าธรรมะเตรียมพร้อมน่ะแม่แม่เอ้ยพ่อเอ้ยนางเอ้ยหลาเอ้ยนางเอ้ยเกิดความขออกเข้าใจสิไปนะเออส่ำนี้ก็ดีนะแม่เอ้ยเจ้าว่าตั้งจิตอยากไปเนาะเจ้าบ่ไปก็บ่เป็นเจ้าจะได้คิดเจ้าคิดว่าสิไปก็ดีเลยล่ะพอได้ส่ำนี้ก็ดีเลยล่ะ คิดว่าสิไปได้นี่ก่อนหน้านี้เจ้าบ่ได้คิดเลยได้ไหมมันนี่เจ้าได้คิดแล้วก็ยังใครอยู่ซั่นนะ ก็เว้าสาธยายเรื่องอานิสงส์ศีลการรักษาศีลก็สวยสดงดงามเกิดมาก็บ่ง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนเห็นบ่ขาวดังไข่ปอกเกิดมากับรูปร่างหน้าตาสูงขาวเปล่าด้วย เออเกิดมากับบ่ฝืดบ่เครื่องได้แหละราคาเรียกว่ารูปธรรมะรูปสมบัติก็สูงราคาก็สูงค่าสินสอดก็หลายสิตัว ก็ได้เป็นเมียนายพลนายพันเป็นเมียเศรษฐีพุ่นตัวคนรูปงามตัวเกิดขี้ไร่ก็สร้างได้เกิดยากจนก็สร้างได้มีมีรูปสมบัติส่วนตัวนี่แหละ มีรูปสมบัติส่วนตัวนี้สงศีลเกิดมาก็ได้ ความความงามก็ได้มีอยู่ในตัวผู้ใดเห็นก็หักก็แพงก็อยากเอาไปสงเคราะห์ อยากเอาไปเซยชมเป็นเมียเขาก็อาศัยเอาเอาเงินมาแลกเอาสินสอดก็แพงก็ใครก็เอ่อถูกยากลำบากไปได้แหละ เอาเรื่องอานิสงส์ศีลให้ฟังแต่ความหมาย เอาเรื่องอานิสงส์ภาวนามันเขาเข้าใจแน่แล้วเอาเรื่องอานิสงส์ภาวนาก็ฝึกกับฝนกับใครก็สิปล่อยจิตปล่อยใจไปหาคิดหาปวงไปคิดนั่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันแนวดีๆมันก็บ่คิดในแม่ใจเฮาน่ะน้ำมันไหลลงทางต่ำได้ไงอาจารย์เพิ่นว่า อืมเขาก็ต้องสร้างเขื่อน สร้างเขื่อนสร้างคูถ้าเป็นคันนาก็ สร้างคันนากันน้ำไว้ อ่าพื้นมันมันราบมันเรียบก็ทำเป็นคันไว้ อันนี้พื้นมันเอียงก็ทำเป็นคันไว้ไม่ให้น้ำไหลลงทางต่ำ เอาคูเอาคันกันไว้ ถ้าเราคิดนึกกับสิ่งที่มันดีๆนี่ เออ ระลึกถึงพุทธานุสติกรรมฐานยืนเดินนั่งนอนพูดทำดื่มคิดไม่ให้จิตทะเลถลายวุ่นวาย เออเราก็ประกอบเหตุแห่งความเจริญนะแม่เอ้ยไม่มีใครทำให้เราอัตหิอัตโนนาโถตนแรกเป็นที่พึ่งแห่งตนผู้ใดกัดว่าเป็นที่พึ่งของตนได้เวลาคับขันจวนเจียนเข้ามาแล้วที่กินข้าวนี่ผู้ใดกินผู้ใดก็อิ่ม ว่าไปเสร็จแล้ว ก็ให้เขาเข้าใจ อันที่ว่ามาก็หวังดีกับแม่หั่นล่ะอยู่วัดกับพ่ออยู่พ่อเซาอยู่ดอกบัดคือฮอดลูกฮอดหลานฮอดพี่ฮอดน้องเจ้าของได้ไปบวชในศาสนาคือจะได้ประสบพบเจอสถานที่ดีๆจังซี่ก็มีอยู่อารมณ์ความรู้สึกดีๆจังซี่ก็มีอยู่เออในสิ่งสิ่งนี้แหละสิ่งที่เฮาโหยหาโหยหิวอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นได้นี่ได้เห็นได้เป็นแล้ว เออได้ย้อนมีความสุขก็ได้คือฮอดพ่อฮอดแม่ทางวัดก็ได้สร้างพระพุทธเจ้าฮอดห้าพระองค์พู้นเฮาก็อ่าหน่อยหลายยังบ่ได้ก็หาร้อยองค์ละร้อยก็ยังดีเนาะแม่เนาะบูชาชาติเกิดเงินเดือนผู้เฒ่า จกค่อยรวยออกมาจากเสื้อชั้นใน <laughs> แม่เฮ็ดน้ำหาองค์องค์ละร้อยซั่นน่ะเออใครก็ไม่ดีดังอยู่แม่เอ้ยก็สิได้เป็น เออ เออเรียกว่าฝังในจิตแม่ระลึกเอาได้แม่เอ้ยอันนี้ลูกหลานก็บ่ได้ไปไสดอกมีความคิดฮอดมีความหวังดี เออแม่บ่ไปหาลูกก็มาหานี่แหละอันนี้ก็ใช่ว่ารักจริงอยู่เด้เนาะปกติคิดบ่ฮอดเด้เนาะอันนี้คิดฮอดเด้คิดแล้วฮอดได้แม่เอ้ยฮอดถึงตังนั่งถึงเฮือนพุ่นน่ะอันนี้มาฮอดในคิดฮอด อันจุหนึ่งปากเป็นปากแปรซื่อดอกแม่เอ้ยเฮ็ดนั่นแหละคิดเฮ็ดกินเด้อแต่มันสัมมาแจ๊ะเนี่ยอันนี้ขึ้นถึงนางตังถึงมาฮอดคือฮอดอีหลีขึ้นแล้วก็ฮอดรถนี่ ข้าขึ้นแล้วโอ้ค่าน้ำมูกน้ำมันใกล้บ่แม่นใกล้ได้มาหากันคันคันบ่รักกันจริงว่าซั่นเด้ แล้วคนมีบุญก็เฮ็ดบุญได้ง่ายซั่นตั่วมีบุญเฮ็ดบุญได้ง่าย คนบ่มีบุญเฮ็ดบุญยากยากแม่เอ้ยเว้าก็ยากเว้าแต่ฮู้หมู่ฮู้หมู่ฮู้เจ้าของ เอออันนี้แม่มีความดีเด้นี่มีเสื้อมีแสงมีสาย ก็จึงได้มาหากัน ว่าแปรทรัพย์หยาบๆกลายเป็นทรัพย์อันละเอียดแม่ก็ระลึกเอาเด้อ อ่าบาทหนึ่งสลึงหนึ่งบ่ได้ร่วงหล่นไปในฝังอยู่ในศาสนา เออไปใส่มาใส่บุญที่ข้าพเจ้าได้ให้พระพุทธเจ้าขอข้าพเจ้าอยู่ดีมีแฮง เจริญงอกงามในชีวิตความเป็นอยู่ชีวิตลูกผัวครอบครัวก็เจริญรุ่งเรืองเด้อด้วยอานิสงส์ข่าวสร้างพระพุทธเจ้าก็เว้าจังซี่ก็ได้อยู่มันก็อพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่าพุทธานุภาพมันก็กินความกว้างหั่นล่ะมันเป็นได้หมดนั่นล่ะ